โอเคครับก็กราบสวัสดีเอ้ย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  เย็นเย็นโอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOSZA THAILAND สำหรับ อี พี นี้เป็นรายการแล้วแต่ท่อนะครับ ก็เป็นรายการเกี่ยวกับท่อล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีการรีวิวอะไรนอกจากท่อ โอเคครับวันนี้เราอยู่กับ นี่ครับผม er6n เห็นไหมท่อข้างวัยรุ่นกำลังฮิตเลยตอนนี้ในกลุ่ม อี อาร์ ฮิตมาก เดี๋ยววันนี้เราพามาดูกันว่าเขาทำยังไงบ้างอัตราเร่งดีกว่าเดิมไหมนะครับผมโอเค ไปพบกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
เรียวฟินาเล่ครับ
เดียวฟินาเล่นะครับ อ่านี่นี่นี่ add เพจไป สาวๆ add ได้นะครับเมียไม่ว่า
ได้ครับ add มาเลยครับ
เมียไม่ว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวอันนี้เป็น
ครับ
อี อาร์ ปีอะไร
ปี สองพันสิบสาม ครับ
ปี สองพันสิบสาม เดี๋ยวขับ อี อาร์ คันนี้มานานยัง
สองปีครับ
สองปี อันนี้ได้มาเท่าไหร่นะคันนี้
แสน ตอนนั้นมันแสนเท่าไหร่วะแสนเก้าผมผ่อนอยู่นะ
อ่าอ่า
แสนเก้าครับ
แสนเก้าเป็นไงบ้าง โอเคไหมเอ๊ะ
ก็อยากลองเนาะก็โอเคอยู่
อ่า อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันก่อน ไม่ใช่คลิปรีวิวนะ
เป็นรีวิวเนาะถ้าเป็น
แต่ให้ดูรอบๆคันก่อน ดูทรง ดูองศาท่อก่อน อ่าโอเคครับ เลี้ยว คิดยังไงทำท่อข้าง
อ่ามันติดยางครับ ติดขอบล้อ นี่
ติด ติดขอบล้อ
นี่ครับ ถ้าออกออกออกเดิมนะ ออกหลังออกล่างเนี่ย
ครับผม
มันติดตรงนี้ครับ
อืม ก็เลยตัดปัญหาทำท่อข้างไปเลย
ใช่ใช่เพราะว่าเวลามันยุบตัวเนี่ย
ปุ๊บ
มันจะขูดกับสวิงอาร์มด้วย
อืม ครับผม
ใช่ครับ มันมีปัญหาหลายอย่างต้องเปลี่ยน
ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับ ในกลุ่มของ er6n ก็ทำท่อข้างหลายคน อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูทรงอันนี้ก่อนนะ คือทรงมันจะยกสูงมากเลยครับ อย่างผมเห็นมาในกลุ่ม อี อาร์ มันจะแบบนอนๆอ่ะ เพราะมันเป็นพักเท้าเดิมใช่ไหมเดียว
ใช่ใช่ครับเท้าเดิมครับ
อันนี้คือเป็นเกียร์โยงมาแล้ว
ครับ
มันก็เลยทำให้องศาท่อมันมันสูงขึ้น
มันเชิดๆหน่อย
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวท่ออันนี้ทำมาเท่าไหร่
ทำมาแค่สองพันเองครับ
สองพัน สองพันคือจากตรงไหนแบบ
จากตรงนี้ครับนี่
อ่า
นี่เห็นไหมครับ
ครับผม
มาถึงนี่นี่นี่มาถึงนี่
อืม อันนี้เป็นคอเท่าไหร่เดียว
สองนิ้วครับ
คอสองนิ้ว
ครับ
เป็นสแตนเลส
สแตนเลสครับ
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวท่อออกข้างกับท่อทรงเดิมอัตราเร่งเป็นยังไงบ้าง
ออกล่างดีกว่าครับ
ออกล่างดีกว่า
ใช่รู้ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะออกล่างดีกว่าแต่พอมาเปลี่ยนใส่ท่อเนี้ย
ครับผมครับ
ผมสตาร์ทรถอะดับเฉยเลย
อ่ะ
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็งงเหมือนกันครับ ผมยังงงอยู่
ดับยังไงอ่ะดับยังไงอ่ะ
สตาร์ทเสร็จ
อ่า
ติดแล้วแล้วก็ดับแต่เป็นท่อเดิมสตาร์ทเสร็จคืออยู่กับที่เลยไม่ต้องไปนี่ใหม่จะอุ่นเครื่องตลอดไงอ่า
อื ม อ่า
ทีนี้มาเปลี่ยนใส่ท่อนี้เอ้าเป็นไรวะ
อ่า
ก็งงอยู่น่าจะต้นหายหรือเปล่าผมก็น่าจะคิดอย่างนี้
โอเคตั้งแต่ท่อออกข้างมาเดี๋ยวขับได้นานอย่าง
ก็สองอาทิตย์ประมาณ
สองอาทิตย์น่าจะรู้จากอัตราเร่งแล้วนะ
ใช่ครับ
ต้นเป็นยังไงบ้าง
ต้นเหมือนมันไม่ค่อยมา
ต้นหาย
ใช่ต้นเหมือนมันจะหายไปแต่ก็ไม่ได้ต่างกับท่อออกล่างเท่าไหร่หรอกแต่ก็นั่นแหละ ตอน
นิดนึงความรู้สึกนิดนึง
นิดนึงตอนนิดนึง
อ่าแล้วช่วงกลางช่วงปลายอะไรแบบนี้ล่ะ
ก็มานะครับมามาเพราะว่าผมลองดูแล้วเกียร์สามอ่ะลองบิดบิดออกไปอย่างเงี้ยก็มาอยู่ไม่ใช่ว่าแบบ
อ่า มา มา
อืด
อืมโอเค อ่ะเดี๋ยวทำท่อออกข้างมีข้อดีอะไรบ้างเดี๋ยวเอาเอาส่วนตัวเลย
ข้อแรก ข้อแรกเลยแม่งสวย
สวย
อ่า
อ่าครับผม
ข้อที่สองคือคนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าแม่งออกข้างมันจะสวยเหรอออกข้างมามันจะห้อยอย่างเงี้ยถ้าเป็นเท้าเดิมนะอะไร
อ่า อ่าเดี๋ยวกูจัดให้เลยใช่ไหม
จัดให้ ตามคำขอเลยเพราะมีไม่กี่คันในนี่หรอกที่ออกข้างอ่ะ
ใช่ ใช่ผมเห็นคันหนึ่งอีกคันหนึ่งก็สวยนะที่ผมเคยถ่ายลงไปที่เป็น
คันที่คาร์บอนทั้งคันป่ะครับ
เป็น อ่าอ่าใช่ใช่ใช่คัน
อ๋อพี่เน็ตพี่เน็ตอ่ะ
อ่าอ่าคันนั้นก็สวยนะท่อข้างแก
อ่า คันนั้นนะคือต้นแบบของผม
ใช่ใช่ เดี๋ยวผมจะไปขอแกถ่ายท่อข้างอีกทีเยอะ
ขึ้นลองขึ้นขึ้นให้เขาดูก็ได้ครับขึ้นตรงนี้ให้เขาดูก็ได้
อ่ะ อ่าอ่าเดี๋ยวขึ้นตรงนี้แล้วกัน เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยว
อะไรนะ
<laughs> ไม่รู้นะเขาเรียกอะไร ข้อข้อดีไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ข้อเสียสำหรับข้อท่อข้าง
ก็เสียไม่มีหรอก
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
อืมถ้าเราคิดว่ามีมันก็มีนะ
มัน ใช่ อย่าไปคิดมันนะแต่งรถอ่ะมันแต่งเรื่อย
อ่าอืม โอ้เสื้อมันเด่งกว่าท่อเว้ย
ๆ
<laughs> ตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ตั้งใจมาออกช่องโดยเฉพาะแล้ว
เอออ่ะคำถามสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคิดจะกลับไปท่อตรงเดิมไหม
คงไม่แล้ว
หรือหรือรอเบื่อก่อน
คงจะเปลี่ยนเป็นเล็กกว่านี้อีกนิดนึง
อืม
ออกเป็น MotoGP แล้วเปลี่ยนใส่หม้อพัก ตอนเอาอย่างนี้ตอนแรกๆอ่ะ
ครับผม
ผมอยากให้ออกท้ายด้วยซ้ำ
ออกท้ายเลยเหรอ
ใช่แต่ความที่ท่อมันใหญ่เวลายุบตัวมันจะขูด เข้าใจไหมครับอ้าว
อืมครับเข้าใจเข้าใจ
ผมอยากออกตรงนี้ไงผมจะเอาตรงนี้แหละ เหมือนรถอะไรนะ ซี บี อาร์ หกร้อยอ่ะ
แบบนั้นเลยเหรอ
ใช่ ซี บี อาร์ หกร้อยออกอย่างเงี้ย
อุ้ย
เราออกออกอย่างเงี้ยนั่นน่ะดีไซน์ผมยังคิดไม่ออกว่ามันจะออกยังไงวะ
ก็มันติดตรงนี้แหละอันดับแรกเลย
ใช่ครับ ผมก็ยังคิดอยู่ งั้นบอกช่างให้ออกข้างไปก่อน รอเราคิดคิดได้ก่อน
อืม
นั่นแหละครับ ก็ค่อยทำลองหาท่อก่อน
อืม อืมโอเคก็ รีวิวท่อก็น่าจะครบแล้วเดี๋ยวขอฟังเสียงสักนิดนี่ ไม่ต้องเบิ้ลเกรงใจสถานที่ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเบาๆ ก็ออกเป็นลูกนุ่มๆเหมือนเดิม ว่าเสียงก็เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะ
เหมือนเดิมครับ มันออกนุ่มๆหน่อย
ใช่ ก็ อาจจะไม่ได้มีรอบตรงรอบตัดให้ฟังนะครับก็เกรงใจสถานที่นะครับเรา เราไม่ใช่สถานที่ส่วนตัวโอเคครับพอแล้ว โอเคครับเดี๋ยวฝากหน่อยสำหรับคนที่อยากทำท่อออกข้าง ต้องเริ่มยังไง
ก็เตรียมตังค์ไว้ครับ
เตรียมตังค์
แล้วไปหาร้าน พูดง่ายๆมากเลยบอกร้านแหละ
อ่ะ
เอาตรงนี้ออกยังไง ทรงยังไง ร้านเขาทำให้จะหมดนะครับ
ใช่
แค่เตรียมตังค์ไปแค่นั้นแหละ
อืม แค่เตรียมตังค์อะมีตังค์มีตังค์คือจบ
ใช่มีตังค์
โอเควันนี้ก็ขอบคุณเดียว ฟินาเล่
ฟินาเล่
<laughs> มีช่องทางการติดต่อไหม
ก็ Facebook อย่างเดียวก็พอแล้วครับ เพราะว่าผมไม่ใช่คนดังอะไร
Facebook เออเผื่อดังเผื่อดัง
อ๋อ โอเคถ้า
เผื่อดังไปด้วยกัน
ถ้าเปิดดังก็ฝาก TikTok แล้วกันครับ
อ่า TikTok TikTok อะไร
เรียวเหมือนกันครับ เรียวฟินาเล่เหมือนกัน
เดียวเดียวฟินาเล่นะครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็ฝากก็ขอบคุณน้องเดียวฟินาเล่ด้วยนะครับที่ให้เรามารีวิวท่อออกข้างนะ สำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปดูท่ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ